ดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมนะคะ ไม่สนับสนุน รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะ ไม่ได้ลงคลิปอันนี้นานมากนะ แบบว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำแต่ไลฟ์สดไง วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะ จะมาบอกเป็นคลิปนะทุกคน นอยกาชาดเมื่อวานก็ได้ตังค์อยู่นะ ปังๆอยู่นะคะ อันนี้มาเป็นคลิปนะ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้านะคะ วิน ติดอันนี้หน่อยทุกคน หนึ่งสองสาม อืม สามศูนย์หนึ่งสี่ จ้า ค่ะ นอยกาชาดนะ พันหนึ่งนะคะ <coughs> จ้ะ เน้นนะฮะ อืม ป๋ากินก่อนเลยค่ะ เปิดพระอบจ้า <laughs> นอยกาชาด นี่คือนอยกาชาดนะคะ ไม่ได้ทำคลิปนานเลย แต่ไลฟ์สดอย่างเดียว ตอนนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดแล้วนะทุกคน อาจจะมาดูให้มาดูทำตามคลิปนะ ไลฟ์อยู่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  เย็นนี้เราไลฟ์ให้คืนนี้เลยเราไลฟ์ให้ ไว้มันเอาแต่สีนี้ดี
นี่น้ำแข็งสิบบาท
สองสองหนึ่ง สามสอง สามหก สามเก้า นี่นะ โอ้โห โค้งดีจังเลย <laughs> ลายมือไม่สวยทุกคนขออภัยนะ อืม มาครับ เน้นเหมือนกัน นี่นะครับผม ในสามัคคี <laughs> สองแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า เน้นนะ พัฒนานะฮะ ศูนย์เก้า เว้น ห้าม ครบแล้วนะคะ ทั้งสามหน่อย <coughs> ขอให้โชคดีค่ะ